อ่ะ
อู้หนูใส่ถุง
ต่อยโหดเหลือเกินครับผมรอไป2-3แม่แล้ว
เอาพ่อนี่ข้างหลังครบอยู่ข้างหลังครบตัว
ดุครับผม ถึงก็ให้ไอ้ตัวเล็กไปทำครบครับผม มาหาเหมือนเดิมอ่ะสวัสดีครับ
ไป
ไปเดี๋ยวขอ ตีก่อนครับ <laughs> ไปครับผม
ไหนอยู่ไหนวะ
ดุจัด
เนี่ย
ออกไปหนู
มันติดด้วย ต่อยนิ้วเลย เห็นไหมนะรังข้างในมันแตก
ต่อย มึงอย่าพังเชื่อวะ
ฮะ
ต่อย
ควันมีแล้วอ่ะ
แตกต่อยตะพึก
เนี่ย
ต่อยจริงๆ
เดี๋ยวจะออกไหมวะ
ต่อยเต็มมือเลยนี่ ต่อยเต็มแขนเต็มมือหมด ต่อยอีกเยอะ
เนี่ย
มันไม่ยอมเลยอ่ะ6-7แม่แล้วเนี่ยต่อยอ่ะ
เนี่ย
ตัดโคนไม่ได้เลย
นั่งหมอบแล้วเหรอ
ควันละไม่ได้เลยอ่ะดูต่อยกล้อง โอ้โหไม่ไหวครับผมมือไม้เลือดหมดเอาลงมาเอาออกมาแล้วยังไม่ได้ให้ดูเลยครับผม ก็สวยอยู่แต่มี2ลังคู่ครับผม เนี่ยต่อยผมห่อเลือดหมดเลย เป็น10ครับผมต่อย ต้องรีบตัดออกมาครับผมถึงก็ต้องตัดกล้องก่อนครับผมมันต่อยจริงๆครับ ไปเดี๋ยวไปดูอีกลังครับผมจะดุเหมือนกันเปล่า นี่ครับผมลังที่2
เห็นยังพ่อ
เห็นแล้ว อยู่ข้างบน ลังที่2ครับผม หัวน้ำสวยไปเดี๋ยวขอลุยเลยครับผม เอาต่อยแขนไปอีกหนึ่งทีนะครับรังนี้ ดุทุกรังครับผมโอ้โหแต่หัวน้ำฉ่ำเลย ไม่มีตัวอ่อนครับผมใหม่ ไปหาใหม่ครับผม โอ้ยปวด หลายแม่จัดครับผม เมื่อกี้ตีรัง อ่อน จะออกครับผมมาเจอนี่อีกหนึ่งรังนะครับผมเป็น3รังนี่ครับเบลเลอร์เลยครับผมหัวน้ำยังใหญ่เลย ไปเดี๋ยวขอตีออกมาให้ดูครับผม ลกครับผมมีต้นไม้ยาลาบ ไปครับ อ๋อช่ำเลยครับผม โดนกิ่งไม้บาดมายาลาบเยอะครับผม โอ้ย อันนี้ไม่ต่อยครับผมแต่มายาลาบหลุดเต็มเสื้อเต็มแขนโอ้ย ลำบากครับผม ไปเดี๋ยวไปหาใหม่ครับผม สวยสวยสวย อ่ะเนี่ยครับผม เกี่ยวมานะครับ เนี่ยเต็มมือหมดเลย อันนี้มิ้มต่อยครับที่แดงๆมิ้มต่อยอย่างนั้นเลยครับผม ไปเดี๋ยวหาใหม่ครับ อ่ะเมื่อกี้ที่ตีรังใหญ่ที่ต่อยผม3รังนะครับผม
ก็ผมเจอ
ผมโดนไม่ใช่น้อยครับผมโดนเยอะมิ้มช่วงนี้ดุเหลือเกินนะครับแล้วพูดเร็วไปหน่อย ท่านผู้ชมอาจจะฟังไม่ค่อยชัดผมมีมันต่อยเนาะที่ผมตั้งกล้องได้แป๊บนึงนะครับผมอยู่ไม่ได้ถึงก็เก็บกล้องเลยมันต่อยจัดนะครับผมหมดเลยมือไม้นะครับ นี่ บวมหมดแขนเขินโดนหมดครับผมเสื้ออย่างนี้ นะครับต่อยทะลุเลยครับผมไปเจ้าตัวเล็กเจอครับผมนู่น
ก็หนูเจอรังใหญ่สองรังอะ
ไอ้ บอบออาแบะ <laughs> นู่นครับผม นู่นครับ เปิดหัวน้ำเลยครับผมใหญ่กว่ารังไปเดี๋ยวตัดออกมาดูครับ ออกมาแล้วไหนหนูมาดูดิ <laughs> นี่ครับผมตัวอ่อนยังไม่มีแต่น้ำเพียบเลยครับผมไป เอาไปทำอะไรลูก
ขายด้วย
เอาไปขายเดี๋ยว ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์ด้วยนะครับหากินแบบบ้านๆครับผม
ผมชอบ
พรุ่งนี้จะจับปลาครับผมเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูครับผมคู่เขยวิทย์บอนะครับ ที่ว่าคลิปที่แล้วครับผมที่รุ่นมาปีกายครับเข้าไปดูได้คลิปเก่าๆ วิทย์4บ่อครับผม ไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปช่วยเขา
มีบ่อที่ผมจับ
เดี๋ยว ถ่ายให้ดูครับ ไปครับผม เนี่ยเหตุผลที่ผมบอกว่าหามิ้มในคลองนะครับ มันจะอยู่แบบนี้ครับผม ติดดินนะครับผม ตัวตายดินเลย เนี่ยพุ่มแบบนี้ครับผม เนี่ย ถ้าตัวเล็กเจอครับผม ตาดีครับผม ไปแต่ต่อยชนิดไม่กลัวควันนะครับผมช่วงนี้ระวังหน่อย ไปขอตีครับ เดี๋ยวออกมาให้ดูครับผม
ขอเดินดูก่อนนะแม่ พ่อแป๊ะก่อน
อ่ะออกมาแล้วครับดูครับผม สวยงามเป็นไงครับผม
นี่นะครับ นี่แม่
สุดยอดครับ อ่ะไปหาใหม่ครับผมรังนี้สวย
หนูแปะ
หมานเหมือนเดิม
เนี่ย
ไปครับ เอาจอดรถพักครับผม เลยแงะมาเจอครับผมนี่ใกล้ๆเอง <laughs> คนจะหมานนะเนาะ เนี่ยครับ รัง เหมาะๆครับผม เนี่ยครับผม ไม่สูงเลย ป่ะ ขอจัดเลยครับผม ลงมาแล้ว โอ้น้ำหวานพอได้ครับผม ไปเดี๋ยวไปดูใหม่
คน
อ่ะขี่รถมาครับผม เจ้าตัวเล็กแงะไปเห็น นู่นเลยต้นกระทุ่ม สูงหน่อยครับผม ช่วงนี้ลมแรงครับผม นู่นเลยครับ ทรงนี้อ่อนครับผม แต่หัวน้ำใหญ่นะครับ ผมจะขึ้นไปจัดครับผม ไปเดี๋ยวผมขอขึ้นไปตีก่อนครับผม เนี่ยครับผม พอได้สูง นะครับ ลมก็แรง ชีวิตแบบบ้านๆครับผมหากินไปวันๆนะครับ หามิมหาผึ้งครับผม ได้มั่งไม่ได้มั่งครับผม ไปครับเดี๋ยวขอขึ้นตีก่อนครับผม อ่ะนี่นะครับผมชีวิตหากินแบบบ้านๆเอาลงมาแล้วครับพลาให้ดูยืนอยู่เฉยๆไปเต้น เนี่ยเจ้าตัวเล็ก <laughs> ถือไหนน้ำเยอะไหมลูก
อะไร
เพียบครับผม
แต่
อันนี้ร้อยปะหน่อย ไม้ดีใส่
เก็บไปนะ
ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่ชมคลิปผม นะครับ และ
แม่
ทางที่คอมเมนต์มาด้วยนะครับผมดีใจมากครับผมไปครับผมคลิปนี้จบ แค่นี้ครับผม สวัสดีครับไปหนู
สวัสดีครับ
หากินแบบบ้านๆครับไปครับผม